สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เอาพระสมเด็จนะครับ พิมพ์เส้นด้าย องค์นี้เป็น เป็นพิมพ์เส้นด้ายของบางขุนพรหมกุ กุเก่านะฮะ กุเก่าคือเป็นพระที่ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีคราบกุนะครับ คือพอ เพราะว่าเป็นพระที่บรรจุกุไปไม่ สิบกว่าปีก็ถูกลักลอบออกมานะครับ ถูกลักลอบ ก็ถูกขุดถูกตกออกมาบ้างหลายๆรอบนะครับ ก็สภาพก็จะเป็นสภาพใหม่ๆสวยๆนะครับ เป็นสภาพพระที่ ไม่มีคราบกุนะ แล้วองค์นี้ก็เป็น เป็นพระ ตอนแรกที่ได้มาก็คือ มีคราบกุนะฮะ มีคราบกุแต่ผม ล้างนะครับ เป็นพระล้างผิวนะครับ ดู ดูรอยตัดนะครับ รอยตัด จะเป็นการตัดเฉียงๆนะครับ นี่รอยตัด บางขุนพรหมนี่เรา เราสังเกตขอบพวกเนี้ยมันจะมีรอยปิ้นของการตัดเห็นไหม จะมีครีบเล็กๆเนี่ยครีบจากการตัด อันนี้คือธรรมชาตินะฮะ ธรรมชาติลักษณะของการตัดขอบเห็นไหมฮะ เนี่ยมีคราบกุโผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง อันนี้แคะไม่ออกก่อนไม่ออกนะฮะ ถ้าแคะหรือแกะออกก็หลุดออกมาทั้งเนื้อเลยนะครับ ก็คือพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยเป็นพระที่มีเยอะมากนะฮะ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวลองส่องเนื้อดูนะครับ ว่าเป็นพระ ที่เนื้อแห้งนะครับ เนื้อแห้งนี่ ภาพบางๆนะครับ พระบางขุนพรหมเนี่ยเป็นพระที่ ที่ไม่มีค่อยส่วนผสมของตังอิ้วหรือน้ำว่านน้ำผึ้ง มันน้อยนะฮะ เพราะว่าเป็นพระที่สร้างเยอะมาก จึง จึงไม่มีพวกนี้ผสมเยอะนะครับผม เนี่ยลองส่องดู สุดท้ายก็ต้องดูเนื้ออย่างเดียวนะครับ เล่นพระนะฮะ ดูเนื้อข้อมูลบางทีมัน มันขัดแย้งกันนะครับ เหมือนว่าบางขุนพรหมกุที่เปิดปี สองพันห้าร้อย บอก พบเจอได้แค่ สองสามพัน องค์ แต่อีกข้อมูลหนึ่งบอกว่า จอมพลท่านหนึ่ง เอาไปที่ลำปางตั้งหลายหมื่นองค์ เห็นไหมฮะ มัน มันขัดแย้งกันนะ มันขัดแย้งกัน ทีนี้ก็แต่เชื่อได้เลยครับว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย ไม่ได้มีน้อยๆ และไม่ได้แตกเสียหายเหมือนพวกเซียนที่เขาพยายาม ให้พระมันเหลือน้อย เพราะว่าเขาจะได้ขายพระได้ง่ายๆนะครับ พระ แปดหมื่น กว่าองค์ที่บรรจุในเจดีย์ ท่านคิดเหรอครับว่า พระที่ ผสมตากแห้งแล้ว ถ้าไม่มีอะไรทุบอะไรบดมันจริงๆ มันจะแตกหักเสียหาย ไอ้พวกที่เขียนตำราขึ้นมาที่บอกว่า ถูกน้ำ แช่น้ำ ถูก ขี้ดินที่ดินเหนียว เอามาตกกุ ตกกระแทกทับถมกันไป คือมันถ้าเราเข้าใจจริงๆอ่ะพระถ้ามันแห้งดีๆแล้วนะฮะไปวางกันไม่มีน้ำหนัก เยอะๆมากดทับอ่ะไม่มีทางแตกนะฮะไม่มีทางแตก คือถ้าเราพิจารณาด้วยความ ความเป็นไปได้ของของ ความเป็นจริงอะนะฮะเราจะเข้าใจว่า มันจะแตกหักเฉพาะพระ ไม่กี่องค์หรอกครับมัน แปดหมื่นสี่พัน กว่ากว่าองค์มันจะหักหมดแตกหมดมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันต้องมีพระสวยๆบ้าง นี่เห็นไหมคาบขึ้นมานะครับ นี่ผมผมส่องให้ท่านดูแล้วก็ให้ข้อมูลไปด้วยนะครับเผื่อจะเป็นข้อคิดสะกิดใจนะครับ ข้อคิดสะกิดใจเผื่อเราเจอพระมันจะได้ไม่ต้องแบบ นั่งตั้งนั่งตามหาพระแท้ในจินตนาการนะครับพระแท้ในความเป็นจริงมันมีเยอะนะฮะ อยู่ที่เราจะเลือกเล่นแค่นั้นเองนะครับ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนาะพูดถึงว่าพระนะครับที่ว่าอยู่ในกุนะครับมัน มันจะเหลือน้อยมันมันเป็นไปไม่ได้และ แปดหมื่นสี่พัน องค์เรามานั่งคิดดูนะครับว่า ไปอยู่ที่เซียนสักเซียนในประเทศไทยที่เรารู้จักกันทั้งเซียนเล็กเซียนใหญ่สักร้อยคนอ่ะผมตีให้นะคนละร้อยองค์อ่ะมันก็เท่าไหร่ล่ะมันก็แค่หลักหมื่น แล้วที่เหลือล่ะอยู่ที่ไหนนะมันก็ต้องกระจัดกระจายไปอยู่กับคนนั้นคนนี้บ้างอย่างละองค์ห้าองค์สิบองค์ละร้อยองค์ มันมีความเป็นไปได้หมดนะครับ เพราะแต่ละคนก็ไม่มีหลักฐานมายืนยันกันมีแต่ข้อสันนิษฐานกันทั้งนั้นนะครับ ถ้าใครได้พระสมเด็จบางขุนพรหมมาจากทางเหนือนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดลำปางนะครับ ขอให้ท่านเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับเพราะพระกุบางขุนพรหมเนี่ยถูก ถูกเอาขึ้นเหนือไปเยอะมากนะครับ ตามข้อมูลการ ก่อน ก่อนที่จะมีการเปิดกุอย่างเป็นทางการนะครับถูก มีข้อมูลนะครับถูกลักลอบถูกขุดไปนะครับขนขึ้นไปทางเหนือหลายกระสอบเลยนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ผมรับรู้มานะอาจจะขัดแย้งกับข้อมูลที่ ท่าน อาจได้ยินมาทางอื่นบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับก็รับฟังข้อมูลของผมบ้างสักนิดก็ยังดีนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นการขัดแย้งหรอกข้อมูลยิ่งเยอะๆเราก็ยิ่งมีข้อพิจารณา มากขึ้นนะครับตรงนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับผมก็เพิ่งแกะออกจากกรอบมานะครับแกะออกจากกรอบมาเพื่อ จะเอามาทำให้ท่าน ได้ชมคลิปกันนะครับ ส่องพระส่องนี้ไปก็ หลายนาทีแล้วนะฮะก็หวังว่าคงจะจะดูครบถ้วนเนาะเนื้อหาบางขุนพรหมความจริงเป็นพระดูง่ายนะ ถ้าไม่เจอพวก คาบกุกองกุใหม่นะพระ พระแกล้งเก่าอ่ะมันเยอะมันดูง่ายจึง จึงแยกแยะออกได้นะครับพระแกล้งเก่ายิ่งเฉพาะไอ้พวกที่เอาคาบกุมาโปะๆแปะๆยิ่งยิ่งดูง่ายเลยนะครับพอพอมาเจอพระสภาพดีๆแห้งๆสวยๆแบบนี้บางคนอาจจะคิดว่ามันไม่ถึงยุคความจริงมันไม่ใช่นะมันแห้งมันแข็งมากนะครับมันแข็งมาก พิมพ์เส้นด้ายมีหลายหลายบล็อกแม่พิมพ์ด้วยนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นเส้นด้ายนะ แข็งนะฮะผมกระแทกให้ดูนะฮะนะฮะ แข็งมากนะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นพระแห้งๆแล้วจะปุผุ อะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับ เนี่ย อีกองค์หนึ่งนะครับผมจากใจเงาเซียนที่เอามานำเสนอให้ดูนะครับ มุมมองท่านจะแยกเป็นพระเก๊ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับแต่ถ้าใครมีข้อมูลดีๆศึกษาตามตำรา นอกตำรานะครับเอาความเป็นจริงมาพิจารณา ท่านจะเห็นความจริงนะครับท่านจะเห็นความจริง และท่านจะมีพระแท้ใช้นะครับเมื่อกี้ผมส่องให้ดูหรือยังว่าครีบครีบเล็กๆที่ที่เกิดจากการตัดเห็นไหม เห็นไหมเขาปาดแล้วมันจะมีครีบเล็กๆเห็นไหมอยู่แถวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย บางองค์จะเยอะนะบางองค์จะปลิ้นออกมาเลยนะครับ โอเคท้ายนี้ก็ขอให้ท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญพระพุทธคุณพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายขอให้ท่านมี แต่รายได้มีทรัพย์สินเพิ่มพูนนะครับผมคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ได้ได้สมปรารถนานะครับผมสวัสดีครับ